อย่างเมื่อกี้ท่านรองบอกว่าที่มีแน่ๆเนี่ยมีออกร้านแน่ๆนะคือนอกจากเราจะได้ไปเรียนรู้ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นของกองทุนหมู่บ้านตลอด
ออกร้านครับ
20 ปีที่ผ่านมามีอะไรบ้างแล้วเนี่ยเขายังเอาผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยมาออกร้านให้เราได้ช้อปปิ้งกันด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เห็นว่างานนี้ก็จะมีงานเสวนาให้ความรู้ด้วยใช่ไหมคะมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับ ครับ ครับสำหรับงานนี้เราจัดงานนี้ขึ้นเนี่ยเป็นแนวคิดเขาเรียกแนวคิดเป็นการจัดงานแบบ 3S นะครับ
ค่ะ
3S เนี่ยเรามาพูดถึงในเรื่องของ Smart History นะครับ Success Story แล้วก็ Strategy for Sustainability นะฮะในส่วนนี้ในงานแรกเนี่ยมันเป็นการเราจัดกิจกรรมผมพูดถึงกิจกรรมพิเศษก่อนเรามีกิจกรรมใหม่คือกิจกรรม Young Gen อันนี้เราพูดถึงกิจกรรมนี้ก่อนนะกิจกรรม
อื ม ค่ะ
Young Gen เนี่ย จะมีสมาชิกที่เรามีการรับสมัครนะครับอยู่ที่เว็บไซต์ของกองทุนหมู่บ้านนะครับคนที่สมัครได้ก็จะมีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 45 นะครับ 45 ปี
โอ้ยังเป็นยังเจนอยู่นะคะ 45
นะครับ ยังเป็น Young Gen อยู่นะครับตรงนี้เรามีการให้ ท่านที่สนใจเนี่ยนะฮะคนรุ่นใหม่ของเราเนี่ยมานำเสนอแนวคิดนะฮะแนวคิดต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนานะครับของกองทุนหมู่บ้านเราจะมีคณะกรรมการนะฮะ
ค่ะ
คอยตัดสินถ้าแนวคิดไหนนะฮะได้รับการโหวตให้เป็นผู้ชนะนะฮะมันก็จะมีรางวัลให้ด้วยตรงนี้แต่ขออุบไว้ก่อนนะในส่วนของรางวัลก็อยากจะเชิญชวนให้
อืม
ทุกท่านนะสมาชิกรุ่นใหม่ๆนะฮะมา เข้าร่วมนะฮะในงานตรงนี้เพราะนอกจากจะมี เกี่ยวกับการ แลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าแบบ ในงานแบบที่ตามที่เราได้ยกไปนะครับตรงนี้เรามีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการพัฒนาต่างๆด้วยนะครับนี้ก็อยากจะเชิญชวนไว้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะเอ๊ะถามรายละเอียดนิดนึงอย่างการรับสมัครยังเจนที่จะ นำเสนอตัวโครงการเนี่ยอันนี้เป็นการนำเสนอในรูปแบบไหนยังไงคะที่จะรับสมัครเนี่ยค่ะทำเป็นคลิปขึ้นมาหรือยังไงคะ
ในรายละเอียดต่างๆเนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะผมว่าเพื่อไม่ให้เป็นการขาดตกบกพร่องเนี่ย เข้าไปที่เว็บไซต์นะของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านเนี่ยจะได้รายละเอียดที่ครบถ้วนกว่านะครับตรงนี้
ค่ะ
ครับผม
นะคะก็เข้าไปได้เลยเพราะว่า
ครับ ครับ
รับสมัครเนี่ยถึงจะบอกว่าเป็นยังเจนแต่ว่าช่วงอายุค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ
กว้างใช่ครับ
18 ถึง
45ครับ
45 ปียังรับสมัครอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ยังรับสมัครอยู่ครับคิดว่าปิดรับสมัครวันที่ 9 ก่อนเปิดงาน 1 วันนะฮะก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ทุกท่านนะที่อยู่ในเกณฑ์ไปร่วมสมัครตรงนี้ครับผม
อืม ค่ะก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะแล้วก็รวมถึงใน
ครับ
งานนี้เนี่ยจะมีเวทีเสวนาที่น่าสนใจด้วยนะคะ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การบริหารจัดการทั้งเรื่องอาชีพแล้วก็เรื่องของรายได้
ใช่ครับ
ค่ะ
ตามที่นำเรียนไปในตอนต้นนะครับแนวคิดการจัดงาน 3S เนี่ย
ค่ะ
ก็ขอแตกออกมาเป็นการหนึ่งก็คือ Smart Story ก็เป็นการสร้างความภูมิใจตรงนี้อย่างแรกคือเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับประวัติของกองทุนหมู่บ้านที่ผ่านมาทั้งหมด
ค่ะ
ในแบบค่อนข้างละเอียดนะฮะ
ค่ะ
นำเสนอเกี่ยวกับปรัชญา วัตถุประสงค์ แล้วก็เหตุการณ์ที่ผ่านมานะฮะ
อืม
ที่สำคัญสำคัญตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ตรงนี้ทำให้ทุกท่านได้เข้าใจได้เรียนรู้บริบทของกองทุนหมู่บ้านต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
สำหรับในส่วนที่2เนี่ยเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะครับเป็น success story นะครับ เป็นการจัดนิทรรศการของกองทุนต้นแบบนะครับ เป็นการแสดงข้อมูลของกองทุนหมู่บ้านตัวอย่างที่ เคยได้รับคัดเลือก และเรามีการให้รางวัลไปที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ ว่าเขา มีตัวอย่างเป็นแบบไหน มีการพัฒนายังไงนะฮะเพื่อที่คนที่สนใจหรือว่ากองทุนที่สนใจเนี่ยสามารถมาดูแนวคิด
อืม
และเอาไปปรับใช้นะกับกองทุนของตัวเองนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นพัฒนาตัวกองทุนขึ้นมาให้มีความ เป็นผู้นำนะฮะในระดับกองทุนได้นะครับสำหรับในส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ
อืม
strategy นะครับเป็นการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนตรงนี้เป็นการแสดงถึงแนวคิดที่มาของโครงการผลการดำเนินงานนะครับ ความสำเร็จแผนงานในอนาคตนะครับของตัว โครงการที่ เรามี เป้าหมายที่จะขับเคลื่อนให้เป็นเหมือนที่บอกไปในขั้นต้นคือตัวของทาง BCG ตรงนี้ครับในรายละเอียด
ค่ะ
ที่ย่อยๆ แตกลึกลงไปเนี่ยอยากเชิญชวนให้ไปดูที่งานดีกว่า เพราะว่ามีรายละเอียดเยอะมากนะผม มองว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องกองทุนหมู่บ้านหรือประชาชนที่ให้ความสนใจในด้านนี้อย่างมาก ๆ เลยครับ
ทุกคนไปร่วมงานได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกเลยนะคะ
อ๋อครับทุกคนไปร่วมงานได้เลยครับ ไม่ต้องเป็นสมาชิกครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างน้อยก็ไปดูความสำเร็จไปช้อปปิ้งสินค้าคุณภาพดีๆกันแล้วก็มีการเสวนาให้ความรู้ด้วยนะคะใครสนใจย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
10-12 กุมภาพันธ์นะคะที่ Impact เมืองทองธานีวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะคุณกฤษพีรัตน์คมสุรสิทธิ์นะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสทบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ